สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวพระคุ้มครองทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับก็วันนี้นะครับพระคุ้มครองนะครับจะมาเล่าในเรื่องของการแผ่เมตตาอุทิศบุญให้สำเร็จสมปรารถนาเนี่ยเราทำอย่างไรนะครับผมซึ่งเป็นหัวข้อที่ทุกท่าน inbox เข้ามาถามเยอะแล้วก็มาขอเยอะนะครับก็วันนี้ก็ผมว่ามันถึงกาลเวลาที่ผมจะนำมาบอกให้กับทุกท่านนะครับได้รับรู้นะครับผมก็อาจจะเป็นคำถามที่ทุกท่านสงสัยมาตลอดเลยว่าเฮ้ยเวลาเราแผ่เมตตาอุทิศบุญเนี่ยการที่เราแผ่บุญไปเนี่ยบุญของเรามันจะหมดหรือเปล่านะครับเรากลัวบุญหมดมากๆเลยนะครับแล้วก็การแผ่เมตตาเนี่ย แผ่เนี่ยเราจะแผ่ถึงผู้ล่วงลับ ที่เราแผ่ให้ไปเนี่ยเราแผ่ถึงหรือเปล่านะครับเขาได้รับหรือเปล่านี่เป็นสิ่งที่สงสัยมากเลยแล้วก็การแผ่เมตตาจำเป็นจะต้องมีการกรวดน้ำหรือทำพิธีอะไรหรือเปล่าที่มันให้ถูกต้องเหมาะสมนะครับก็วันนี้พระคุ้มครองนะครับก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกท่านได้ฟังนะครับซึ่งการแผ่เมตตาอุทิศบุญเหล่านี้นะครับผมก็ขอยกนะครับยกให้เป็นพระคุณนะครับที่ของครูบาอาจารย์นะครับที่ผมได้ร่ำเรียนมาโดยตรงนะครับก็ขอขอให้สิ่งเหล่านี้ที่พวกท่านนะครับได้นำเอาไปใช้นะครับขอให้เอาไปปรับใช้ได้เป็นประโยชน์นะครับซึ่งผมขอยกครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้านะครับหลวงพ่อจรัญฐิตธรรมโมแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงตามานะครับซึ่งผมว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าคนทุกท่านนะครับได้ได้กัลยาณมิตรธรรมทุกท่านเนี่ยได้นำเอาไปใช้ผมว่าสามารถจะได้สำเร็จเห็นผลทันตาแล้วก็เป็นคุณประโยชน์กับทุกท่านนะครับก็ขอผลบุญเหล่านี้แล้วก็กุศลเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลสำเร็จต่อครูบาอาจารย์ผมทุกท่านนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับก็เราก็จะมาเล่าในเรื่องของการแผ่เมตตาให้ฟังนะครับการแผ่เมตตาเนี่ยทุกท่านอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่เปิดหนังสือ สวดมนต์ก็ได้ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์นะครับ อิทังเมมาตาปิตุนังอิทังเมยาตินังเหล่านี้นะครับอุทิศไปได้เลยนะครับแต่เราเคยสังเกตไหมครับว่าการแผ่บุญบางครั้งคือเราแผ่บางครั้งเราแผ่ไปทำไมทำดีแล้วเรายังไม่เห็นผลเลยเราอุทิศไปแล้วเนี่ยทำไมเหมือน ไม่เหมือนเขาไม่ได้รับหรือไม่สำเร็จจริงๆนะครับความสำคัญของของเรื่องของการแผ่เมตตาจริงๆแล้วอยู่ที่จิตใจของเราเลยนะครับคือหลักคือใจของเราเนี่ยมีการแผ่เมตตาแล้วก็มีความตั้งใจแล้วก็การที่เราจะส่งพลังเหล่านี้ที่เราได้ทำมาทั้งหมดกุศลในเรื่องของการทำทานศีลภาวนาหรือสวดมนต์ภาวนาทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องของบุญเนี่ย เราตั้งใจจะส่งเหล่านี้ไปให้กับ เจ้ากรรมนายเวรของเราพรหมเทพเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี้ยอย่างตั้งใจหรือไม่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ทุกวันนี้เราก็เหมือนนกแก้วนกขุนทองใช่ไหมครับเราก็หยิบหนังสือมาแผ่ตามนั้นแต่ใจเรานะครับมันไม่ได้ไปกับ พลังงานบุญเหล่านี้นะครับมันเลยทำให้การส่งหรืออุทิศบุญเนี่ย ไม่ค่อยได้ผล นะครับผมไม่ได้ผลคือเขาไม่ได้รับนะครับหรือได้รับก็เป็นเศษส่วนน้อยมากจากร้อยส่วนก็เหลือแค่หนึ่งส่วนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันมันน้อยมากๆนะครับเพราะว่าหลักสำคัญเลยอยู่ที่ใจและเจตนาจิตของเรานี่เองนะครับซึ่งผมจะเล่าในครั้งที่ผมเคยไปภาวนานะครับแล้วก็ฝึกตอนบวชเป็นพระกับหลวงพ่อจรัญนะครับท่านก็จะเน้นในเรื่องของการสวดมนต์ภาวนาแล้วก็เจริญกรรมฐานมากแล้วก็มีทริคต่างๆเหล่านี้นะครับผมอยากจะมาไม่อยากเก็บไว้คนเดียวนะครับอยากจะนำมาบอกต่อต่อทุกท่านลองเอาไปปรับใช้นะครับอาจจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้นะครับแต่เหล่านี้ผมมองว่าเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนมาแล้วผมมองว่ามันเป็นประโยชน์แล้วผมนำมาปรับใช้กับตนตัวเองแล้วก็ได้ผลอย่างมากมายมหาศาลเลยนะครับซึ่งหลวงพ่อจรัญนะครับท่านก็จะเน้นในเรื่องของเวลาเราแผ่เมตตานะครับท่านก็อย่างหลักอย่างแรกเลยของท่านคือหนึ่ง ก่อนที่เราจะแผ่เมตตานะครับ สัพเพสัตตาเหล่านี้เราจำเป็นจะต้องอโหสิกรรมก่อนนะครับก่อนแผ่เมตตาเพราะว่าอะไรนะครับด้วยเหตุผลในการขออโหสิกรรมเพราะท่านบอกว่าการที่เราจะขออโหสิการจะแผ่เมตตาเนี่ยใจเราจะต้องละวางซึ่ง ความยึดมั่นถือมั่นความโกรธความเกลียดทั้งหมดทั้งมวลก่อน เพราะไม่อย่างนั้นกระแสพลังที่เวลาเราจะส่งออกไปครับมันจะน้อยมากหรือมันไม่ออกเลยมันไม่มีผล นะครับซึ่งเวลาบทในการเจริญหรือแผ่อาขออโหสิกรรมเนี่ยท่านจะให้กำหนดจิตนะครับ อยู่ที่ลิ้นปี่นะครับซึ่งลิ้นปี่เนี่ยทุกท่านอาจจะสงสัยนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับลิ้นปี่ก็จะอยู่ระหว่างตรงกลางกึ่งกลางนะครับระหว่างคิ้วนะครับผมลงไปถึงสะดือเรานะครับก็อยู่ประมาณกึ่งกลางพอดีเป๊ะๆก็คืออยู่ตรงใต้ใต้ทรวงอกลงมานิดนึงนะครับซึ่งให้กดตรงจุดนี้เพราะท่านมองว่าท่านบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่ท่านทดสอบแล้วก็เจริญกรรมฐานจนมั่นใจว่าจุดนี้เป็นจุดที่เป็นจุดเริ่มกำหนดจิตทั้งหมดนะจิตเวลาเราทั้งหมดจะโดนรวมอยู่ที่ณจุดจุดนี้นะครับท่านก็เลยให้กำหนดมันเป็นเหมือนหม้อแปลงที่เวลาเราชาร์จไฟครับ เวลาเรากดไปที่จุดมันก็เกิดเหมือนเกิดพลังนะครับให้เรากำหนดจิตให้มั่นนะครับแล้วก็ ตั้งใจนะครับขออโหสิกรรมนะครับกรรมต่างๆทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้ทำมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราขออโหสิกรรมกับเขานะครับซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นคำพูดหรือไม่เป็นคำพูดก็ได้นะครับซึ่งเราขออโหสิกรรมจากใจเราจริงๆนี่ก็ถือว่าได้ผลแล้วนะครับแต่ว่าถ้าในตำรับของวัดอัมพวันหรือหลวงพ่อจรัญเนี่ยท่านก็จะให้กำหนดและกล่าวคำว่าข้าพเจ้าของดโทษ และอโหสิกรรม กรรมอันใด ที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี โดยเจตนาก็ตามไม่เจตนาก็ตามต่อพระรัตนตรัยมารดาบิดาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณ เจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลายขอให้ท่านได้โปรดงดโทษและอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ เมื่อจิตของเรามั่นแล้วนะครับรู้สึกว่าเราละวางปล่อยจาก อารมณ์ทั้งปวงแล้วมีความอโหสิกรรมแล้วนะครับเราก็ค่อยอุทิศไปตาม บทสัพเพสัตตานะครับต่อไปนะครับเป็นการแผ่บุญ หรือปล่อยพลังปล่อยวางต่อให้มันมีแสงสว่างอย่างมหาศาลนะครับ ตามบทหนังสือทั่วไปเลยนะครับที่เราท่องไว้นะครับโดยกำหนดจิตมั่นอยู่ที่ลิ้นปี่นะครับสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเทินอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาจนถึง จนถึงสิ้นสุดเลยนะครับผมจนถึงบรรทัดสุดท้ายเลยนะครับผม และพอเรารู้สึกว่าเรา ท่องจนจบแล้ว เราก็พยายามกำหนดจิตเคลื่อนขึ้นไปที่อุณาโลมนะครับผมตรงอุณาโลมนี่ก็จะอยู่ระหว่างคิ้วนะครับจะเห็นอยู่ระหว่างเหนือคิ้วไปนิดนึงนะครับเป็นจักระตรงนี้นะครับให้เรากำหนดจิตก่อนที่เราจะอุทิศอุทิศคือการที่เหมือนการที่เราชาร์จพลังจนเต็มแล้ว เราทำพลังบุญมีความสว่างอยู่เต็มที่ไฟเต็มหม้อแล้วแล้วเราจะอุทิศพุ่งแสงออกไปนะครับจากจุดนี้นะครับจะทำให้กระแสเนี่ยมันจะพุ่งแรงแล้วก็เร็วแล้วก็สามารถถึงได้เร็วนะครับผม ให้แล้วพอเรากำหนดจิตเนี่ยเราก็ตั้งว่าอิทังเมมาตาปิตุนังโหตุสุกตาโหตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้าจงมีความสุขอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายนะครับก็ต่อ ส่วนบุญนี้จงสำเร็จต่อครูบาอาจารย์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย เปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายจนถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายนะครับขอน้อมผลบุญอุทิศบุญนี้ทั้งหมดทั้งมวลจงสำเร็จนะครับให้เขาได้รับนะครับหรือเรามโนภาพนะครับให้ถึงบิดามารดาของเราทั้งที่มีอยู่หรือล่วงลับไปแล้วก็ได้นะครับผู้มีพระคุณต่างๆเจ้ากรรมนายเวรนะครับแล้วมโนเป็นภาพขึ้นมาแล้วก็ ส่งกระแสจิตที่อยู่ระหว่างคิ้วตรงอุณาโลมจักระเราตรงนี้ครับ ส่งไปถึง รับรองนะครับจะสำเร็จและได้ถึงทันทีนะครับทำใจให้มั่นไม่วอกแวกมีความตั้งใจและมุ่งมั่นนะครับนี่คือเคล็ดลับนะครับที่ ได้ฝึกนะครับแล้วก็ได้เรียนมาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญนะครับซึ่งผมมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมก็อันนี้คือการแผ่บุญและอุทิศบุญนะครับในในวิธีของการเจริญกรรมฐานในสายหลวงพ่อจรัญฐิตธัมโมนะครับซึ่งการอุทิศบุญเนี่ยทุกท่านอาจจะมองว่าเฮ้ยการอุทิศบุญเนี่ย เราบุญเราจะมีหมดหรือเปล่าการที่เราแบ่งบุญให้คนอื่นแล้วอุทิศไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะมีบุญใช้ไหมถ้าเราตายเนี่ย เราจะได้ เอาบุญไปหรือเปล่า เราจะได้เขาเรียกว่าเราจะได้ เราไม่มีบุญเราหมดบุญหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะครับผมการแผ่บุญแผ่เมตตาบุญมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถจะเอาจากเราไปได้เลย นะครับมันจะอยู่กับเราตลอดไปนะครับผม แต่การที่เราแผ่บุญไปเนี่ยเหมือนการที่เรามีเทียนอยู่หนึ่งเล่มนะครับผมแล้วเราพยายามจะแผ่ความปรารถนาดีบุญกุศลเหล่านี้ให้กับภพภูมิทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายล่วงลับไปเนี่ยเราก็เหมือนการที่เราต่อเทียนให้กับเขาเขาก็มีแสงสว่างแล้วก็ต่อเทียนไปเรื่อยๆต่อเทียนเรื่อยๆความสว่างไสวมันก็จะแผ่ไปอันไม่มีประมาณซึ่งเป็นประโยชน์และเป็นกุศล อันไม่มีประมาณนะครับแล้วผมมองว่าการแผ่เจริญเมตตาเนี่ย เป็นกรรมฐานข้อที่อยู่ในกรรมฐานสี่สิบซึ่งซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับทำให้ผู้ที่ มีความแบบมีความเมตตามีพรหมวิหารทรงอยู่ในจิตใจเนี่ยจะทำให้เขาเป็นคนที่ไปที่ใดก็เป็นที่รักนะครับต่อเทวดาแล้วก็อมนุษย์ต่างๆหลับเป็นสุขนะครับตื่นเป็นสุขตายเป็นสุขนะครับไปที่ใดก็เป็นสุขแล้วก็ที่สำคัญคือยังมีพวกนาคอีกด้วยนะอีกคำถามนะครับที่เราจะมาตอบกันในเรื่องของการกรวดน้ำจริงๆแล้วกรวดน้ำนะครับการกรวดน้ำเนี่ยมันเป็นมันเป็นพิธีกรรมเนาะครับแต่เรากรวดเนี่ยเพราะบางครั้งคือกำลังใจเราไม่มั่นเราจำเป็นจะต้องมีน้ำนะครับ ในการเทลงไปในพื้นนะครับเพื่อให้พระแม่ธรณีเป็นสักขีพยานนะครับก็สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ผิดนะครับสำหรับที่ ที่เขาทำกันแล้วก็ปฏิบัติตามซึ่งเป็นการสิ่งที่ถูกต้องนะครับแต่หลวงพ่อจรัญเคยบอกว่าการแผ่เมตตาเนี่ยจริงๆมันก็คือเราใช้จิตน้ำจิตน้ำใจเนี่ยเราแผ่ออกไป แผ่เมตตาของเราด้วยความตั้งใจอุทิศบุญมันก็เหมือนการกรวดเช่นกันครับมันอยู่ที่วาระจิตใจ นะครับที่เราได้กำหนดเหล่านี้นะครับซึ่งผมมั่นใจเลยนะครับว่าถ้าเราทำด้วยวิธีแบบนี้ ผมมั่นใจเลยว่าจะสำเร็จแล้วก็ได้ผลอย่างแน่นอนนะครับซึ่ง วิธีการแผ่เมตตาแผ่บุญแบบนี้ผมก็เลยอยากจะนำมาเผยแพร่ให้กับทุกท่านนะครับได้ เป็นประโยชน์นะครับซึ่งถ้าผมเก็บไว้คนเดียวหรือไม่ได้บอกต่อผมมองว่ามันจะไม่เขาเรียกว่าอะไรครับมันไม่ได้เป็นการแบ่งซึ่งธรรมทานนะครับซึ่งผมอยากให้ทุกท่านนะครับลองนำเอาวิธีนี้นะครับวิธีนี้ลองไปปรับใช้ดูนะครับอาจจะเป็นเป็นการปรับและ adapt ตามวิธีของแต่ละท่านนะครับแต่ผมมองว่า สิ่งเหล่านี้ที่ได้ร่ำเรียนมาก็อยากจะขอให้เป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับซึ่ง ผมทำด้วยเจตนาที่มีความตั้งใจจริงๆต้องการเผยแพร่นะครับก็ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่คอยสนับสนุนพระคุ้มครองมาอย่างเสมอนะครับมีการ inbox เข้ามานะครับแล้วก็มีการมีคำถามต่างๆนานาและมีการที่แสดงความคิดเห็นต่างๆนะครับก็ฝาก ฝากติดตามพระคุ้มครองนะครับแล้วก็ แบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับซึ่งเป็นผลบุญอันมหาศาลนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผม พระคุ้มครองนะครับขอเป็นแสงปัญญาเล็กๆนะครับให้กับทุกท่านนะครับได้พบกับพระจริงพระแท้ในจิตในใจนะครับผม ให้อยู่ดีมีสุขให้สมกับคำว่าพระคุ้มครองนะครับก็ ก่อนจะจากไปนะครับก็ถ้ามีคำถามใดๆก็ตามอยากรู้อะไรก็ตามนะครับก็สามารถ ฝากมาใน inbox นะครับแล้วถ้าผมถ้าผมมีเวลานะครับผมก็พยายามจะทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่เป็นกำลังใจเสมอมานะครับผมก็จะขอ ผลบุญธรรมทานที่ได้ทำมาทั้งหมดทั้งมวลก็ขอสำเร็จแด่กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับซึ่ง คลิปต่อจากนี้นะครับมันก็ยังมีต่อในเรื่องของ หลวงตาม้านะครับผมหลวงปู่ดูนะครับในเรื่องของการแผ่เมตตาเปิดโลกนะครับก็ผมว่าเวลาน่าจะพอสมควรแล้วก็ผมขอเป็น คลิปถัดไปเลยเลยกันนะครับเพื่อเป็นการ แบ่งให้ชัดนะครับเพื่อเนื้อหาจะได้ไม่แน่นมากเกินไปก็ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดติดตามพระคุ้มครอง Channel ผมด้วยนะครับก็จะเอาคลิปทั้งหมดเนี่ยไปรวมให้กับทุกท่านนะครับก็ขอบคุณนะครับขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองทุกท่านนะครับ ปลอดภัยนะครับจากโรคทั้งปวงจากภัยพิบัติทั้งปวงนะครับแล้วก็เจริญเมตตาเป็นนิจแผ่เมตตาอธิษฐานจิตเป็นสม่ำเสมอนะครับและชีวิตจะเป็นสุขและเห็นผลทันตาสมปรารถนาครับ ขอบคุณครับ